ว้าว ให้ค่าแค่นาทีเดียวพออ่ะฮะ เจอกูคนเก็บอาการสภาพอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นอาจารย์จะรู้ว่าทำมานานอายางพยงพยางนี้ก็คงไม่นานสมิธโลมโดนกูฆ่าตายถ้าเปรียบแรปเป็นระยะถ้ากูนำพี่ไปหาไม้ว่าไปเสียงพี่ไม่น่ามาแรปนะนำไปทำ YouTube ต่อไปกูนำไปไกลละถ้ากูทันนะทิ้งฝุ่นไปไกลรามาฟังไม่ทันกด restart ดีเจอกูคู่แรกกับมึง first bar แนะนำอย่าสู้ไปเล่นมองอาร์กับคำศัพท์ยิ่งกว่ากาปืนอาแล้วแต่ละศัพท์มึงโคตรจะกาแต่กูแรปให้กลายเป็นงาน art อ่ะ ฝากลายชื่อกูต้องติดใน top กากระปกยังบอกว่าฮอตและสัมผัสเดียวตบจนร้องกลับไปฟ้องดิลูกศิษย์ที่มึงซ่อนอ่ะมึงควรเอาสมองไปเช็คแอคหล่ออยู่นั่นมึงไปเดอะเฟสอ่ะไม่ควรมาแรปอ่ะเฮีย มึงหล่อดีนะแต่หน้าเหมือนเกย์เฮียกูนั่งฟังมึงแพร่มนั่งแดกเลยเฮียแต่งเฮียนี่ริมหาดริมเลเฮียมึงฟังดีๆนะกูไม่เกเรเฮียไอ้สัตว์โทษทีนะพี่เลสเปคไม่จบเกมไอ้สัตว์ คุย จบไปคุยแม่ง1 นาทีพอให้ค่าแค่1 นาที
เด็กชายวัฒนา ผู้ปกครองมารอรับแล้วนะครับ อย่าลืมต่อแถวออกไปหาผู้ปกครองนะครับ ระวังลืมการบ้านครูจะตีตูดเอานะครับไม่ดีไม่ดีนะครับ
กูจะไม่ด่าแฟนมึงเพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกับกู กูจะไม่ด่าแม่มึงเพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกับกู กูจะไม่ด่าพ่อมึงเพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกับกู แต่กูจะด่ามึงมึงมันดักดานแทนซีวุฒลึงวัฒนา และมึงควรจะพัฒนา มึงควรกินผักปลาก่อนจะพ่นแสลงออกมา วัฒนานาไม่อายสไตล์มึงจะนอนดึกไอสัตว์เดี๋ยวโดนพ่อแม่ทุบที่ขมับ จับมึงมาสดับพร้อมกับซัดเข้าที่ขมับ ตัวของมึงคนมาสดับไม่ใช่มาร้องอย่าหาทางกลับ ฟันศอกตกเข้าไปหน้ากูซัดบาทาเข้าที่เบ้าตาและได้แค่นี้มึงคนบอกสีนาวัฒนาหน้าหนังกูสิดีตายหาและพวกควายขี้แพ้ฟองแม่ไม่เอานะมึงดูขยะแถมยังสวะด่าเรื่องทั่วไปใช้ศัพท์ต่ำๆมันดูจะไรหมอกับนายนะวัฒนาไม่มีปัญญาจะขึ้นม.5 เห็นหน้าโปรไฟล์สมเพชตายหานั้นมึงแดกข้าวหรือขี้มาวะกูสอนแค่นี้กูสอนให้มึงกูบอกก็เลยสมองมึงตึงเห็นหน้าอย่างมึงรู้เลยคนโง่อย่างเสือกมาทำยังทัวฟิโฟกูบอกได้เลยว่าโคตรกระจอกขนาดและมึงก็ยังรอกกูจะไม่ด่าแฟนมึงเพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกับกู กูจะไม่ด่าแม่มึงเพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกับกู กูจะไม่ด่าพ่อมึงเพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกับกู แต่กูจะด่ามึงมึงมันดักดานแทนซีวุฒลึงกูจะไม่ด่าแฟนมึงเพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกับกู กูจะไม่ด่าแม่มึงเพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกับกู กูจะไม่ด่าพ่อมึงเพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกับกู แต่กูจะด่ามึงมึงมันดักดานแทนซีวุฒลึง